สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 27 มกราคม 2566 อัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแล้วก็มาดูในเรื่องของประเด็นร้อนนะครับที่มีในส่วนของทางรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรนะครับได้สั่งการให้กระทรวงการคลังนั้นพิจารณานะครับในส่วนของการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเสนอให้ 500-700 บาทนะครับสามารถทำได้หรือไม่นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วก็หลายท่านสอบถามมานะครับว่าในส่วนของการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500-700 บาทเนี่ยนะครับจะได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่รอบใหม่ปี 2566 เกี่ยวกับเรื่องของการประกาศผลรายชื่อผู้ที่ผ่านสิทธิ์ได้รับบัตรคนจนรายใหม่รอบใหม่ปี 2566 ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของข้อมูลข่าวสารรายละเอียดนี้แอดมินอธิบายเอาไว้ให้ชัดเจนครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละข้อมูลกันนะครับแล้วก็ยึดเป็นข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็รอติดตามเกี่ยวกับความคืบหน้าอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยครับ โดยสั่งการไปที่ทางกระทรวงการคลังให้พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งวงเงินนี้นะครับก็ตามที่มีข้อมูลก็คืออยากจะให้เพิ่มที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับสามารถทำได้หรือไม่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับตอนแรกเลยนะครับสำหรับในส่วนของการเพิ่มเงินตรงนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่ม เงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับที่จะมีการประกาศผลการตัดสินแต่ทั้งนี้นะครับขอย้ำก่อนว่าอยู่ที่ทางกระทรวงการคลังนะครับจะเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์หรือไม่นั้นเนี่ยนะครับต้องดูเรื่องของเงินงบประมาณว่าสามารถทำได้หรือไม่นะครับตอนนี้นะครับยังไม่รู้ว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางกระทรวงการคลังที่จะเคาะในส่วนของบัตรคนจนรอบใหม่ที่จะประกาศผลเร็วๆนี้เนี่ยนะครับว่าจะสามารถใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างนะครับจะเอาแบบเดิม ตามที่บัตรใบเก่าหรือไม่หรือว่าจะมีการเพิ่มเติมสิทธิ์ใดเพิ่มหรือว่าเพิ่มเงินแบบใดนะครับอันนี้เขาอยู่ในส่วนของการพิจารณาอยู่ตอนนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าจะมีการแจกเงินเนี่ยนะครับเพิ่มจาก 200-300 บาทเป็น 500-700 บาทเนี่ยนะครับจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นนะครับโดยที่ทางรองนายกพลเอกประวิตรได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปแล้วแต่กระทรวงการคลังนั้นต้องไปพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของเงินงบประมาณนะครับว่าสามารถทำได้หรือไม่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะพิจารณาร่วมกันแล้วก็เข้าครม.ต่อไปถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ทั้งนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับสำหรับ ในส่วนของการเสนอการเพิ่มเงินจาก 200-300 เป็น 500-700 เพราะว่าเขาบอกว่า ก็จะเหมือนกับ ครอบคลุม แล้วก็เชื่อมโยงนะครับต่อเศรษฐกิจตอนนี้นะครับก็คือมันเหมาะสมที่จะเพิ่มเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือของแพงนะครับแล้วก็ค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้นะครับยังไม่มีการอนุมัตินะครับต้องรอการพิจารณาจากคลังด้วยนะครับเขามีงบประมาณเพียงพอทำได้ไหมนะครับแล้วสิทธิสวัสดิการเนี่ยนะครับเขาจะออกมาในรูปแบบใดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่นะครับที่ลงทะเบียนตั้งแต่ปี 2565 แล้วประกาศผลก็คือปี 2566 นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของที่พลเอกประวิตรนำเสนอให้กับทางกระทรวงการคลังพิจารณาเรื่องนี้ครับ
เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 ที่ผ่านมารายงานข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.สัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่จะเริ่มเดือนมีนาคมนี้โดยอยากให้เพิ่มเป็น 500-700 บาทต่อเดือนจากปัจจุบันที่ได้รับคนละ 200-300 บาทต่อเดือนเพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อยที่กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่ากระทรวงการคลังจะทำเรื่องนี้ได้หรือไม่นะครับจะสามารถปรับเกี่ยวกับวงเงินเพิ่มบัตรสวัสดิการได้หรือไม่ตามที่การสั่งการจากทางพลเอกประวิตรนะครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องนี้นะครับก็จะต้องมีในส่วนของการพิจารณาร่วมกันเป็นแน่นอนนะครับ เพราะปัจจุบันในส่วนของการใช้เงินงบประมาณเฉลี่ยปีละ 50,000 ล้านบาทของทางกระทรวงการคลังนั้นนะครับและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้จะมีการปรับสวัสดิการในด้านอื่นๆด้วยนะครับเพื่อเพิ่มให้อยู่แล้วอาทิ หมวดสวัสดิการช่วยเหลือค่าเดินทางจะมีการใส่วงเงินให้สามารถเลือกขึ้นรถไฟ เป็นรถไฟฟ้ารถเมล์ หรือรถบขส.ได้เลยนะครับจะไม่มีการแยกช่องวงเงินเป็นค่ารถไฟค่ารถบขส.เหมือนก่อน เนื่องจากที่ผ่านมา เพื่อให้พื้นที่ต่างจังหวัดไม่ได้สามารถใช้วงเงินดังกล่าวได้อย่างเต็มที่นั้นนะครับรวมทั้งคาดว่า จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะมีเพิ่มขึ้นเช่นกันจากปัจจุบันมี 13 ล้านคนเป็นเกือบ 20 ล้านคนนะครับสำหรับสิทธิ์นี้ สำหรับในส่วน ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ระหว่างเกี่ยวกับเรื่องของการ ดำเนินการคัดกรองเพื่อประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับโดยจะประกาศผลผ่านเว็บไซต์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับเป็นขั้นตอนต่อไปภายในเดือนมกราคมนี้นะครับซึ่งหากมีผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับการตรวจสอบสิทธิ์ก็จะดำเนินการใช้เวลาประมาณ 15-30 วันนะครับสำหรับในส่วนของการตรวจสอบการยื่นอุทธรณ์นะครับและ หากอุทธรณ์ผ่านแล้วก็จะยังคงได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลังแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็คือไม่ได้นะครับ
สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันจะสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงสิ้นเดือนของเดือนก่อนนะครับเริ่มใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับน่าจะเป็นช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะหมดนะครับโครงการลงทะเบียนปี 2565 ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณานะครับคุณสมบัติตามโครงการการลงทะเบียนปี 2565 สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตามวันเวลาและช่องทางที่กำหนดซึ่งจะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของ การคาดว่าจะประกาศผลคุณสมบัติการลงทะเบียนนะครับก็เป็นช่วงปลายเดือนนะครับมกราคม 2566 ยังไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าคาดว่าช่วงปลายเดือนนะครับหรือช่วงสิ้นเดือนนะครับหรืออาจจะมีการประกาศผลเป็นรอบนะครับอาจจะหลายวันก็เป็นไปได้เนื่องจากว่าจำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเยอะนั่นเองนะครับโดยที่สามารถตรวจสอบนะครับ3ช่องทางนี้นะครับสามารถตรวจสอบว่าตนเองผ่านหรือไม่ผ่านรอบตัดสินแล้วนะครับได้รับบัตรหรือไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ1ก็ตรวจสอบได้ด้วยตนเองครับผ่านเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับหรือ welfare.mof.go.th นั่นเองนะครับอันนี้ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็ช่องทางที่2เนี่ยนะครับเขาให้ตรวจสอบจากหน่วยรับลงทะเบียนทั้ง7หน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารธกสนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรหรือสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับธนาคารกรุงไทยสำนักงานคลังจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตจังหวัดกรุงเทพมหานครและศาลาว่าการเมืองพัทยา แล้วก็ช่องทางที่3ก็สามารถนะครับที่จะโทรสอบถามได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและ call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับโทรได้ที่ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนะครับโทร 0948589794 นะครับ
นี่คือข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมแน่นอนครับสวัสดีครับ